I am survival. I am survival. In game last day on earth. My name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม วันนี้มีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่วนกลับมานะครับนั่นก็คืออีเวนต์ พื้นที่ล่าสัตว์นะครับ หรืออีเวนต์นักล่านั่นเองนะ เนี่ย ไอชุดที่ผมใส่อยู่อะมันเป็น อีเวนต์เขาเรียกว่าอะไรได้จากอีเวนต์นั้นอีเวนต์แรกเลยครับ เป็นครั้งแรกที่มีอีเวนต์นั้นเลยนะ อันนี้มันวนกลับมาเป็นครั้งที่ 4 ที่ 5 แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำให้มันครบดีไหมนะครับ ถ้ามันทำครบผมก็น่าจะทำได้ไวอยู่นะ เพราะว่า อาวุธที่ผมได้ craft ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เอ้ยไม่ปีที่แล้วดิครั้งที่แล้วกับก่อนหน้านี้ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ ใช่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวดูอีกที ดูคนดูก่อนว่าอยากดูหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆก็ทำไว้ตั้งแต่สมัยก่อนนะ คือแบบทำตั้งแต่ครั้งแรกยุคแรกเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ มาปรับ ในยุคที่2หรือช่วงเหตุการณ์ที่2อ่ะมันปรับใหม่โดยที่ย้ายพื้นที่ ลุ่มน้ำไปอยู่ตรงโซนเกาะแทนใช่ป่ะ ปกติมันจะไม่อยู่ตรงนั้น แล้วรอบ3ก็คือทำไม่สำเร็จ รอบ4ทำเสร็จครับ รอบ4รอบที่แล้วทำเสร็จเนี่ย อันนี้ครั้งที่5ที่มันกลับมาก็ จะดูซิว่าจะทำเสร็จดีไหม คือทุกคนอยากให้ทำให้มันจบตะโขงเลยไหมล่ะ หรือแบบพี่พอแล้วไปทำอย่างอื่นเถอะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะ ตามใจได้ก็คือ ให้คนดู แนะนำได้นะแต่จะทำไหมอีกเรื่องนึง <laughs> อย่างวันนี้นะครับ ก็เห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์รูปหมาป่าด้านบนนะครับ เป็นสมุดอะคล้ายๆกับรูปบัญชี มีกี่วันนะ10กี่วันนะ10 <laughs> ในแอปตัดต่อ iPhone มันตัวมันจิ๋วเดียวทุกคนผมเลยอ่านไม่ค่อยออกอะ เอาเป็นว่า10กว่าวันนะครับ ก็ เอาเท่าที่ไหวนะ เราจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็ประวัติของการ อีเวนต์นี้แล้วกันนะ เอาพูดแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับนายพราน ออกล่าชิ้นส่วนของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ ซึ่ง ประกอบไปด้วย กวาง หมาป่า สุนัขจิ้งจอก หมูป่า หมีป่า แล้วก็ตะโขงนะครับ 6 ชนิด ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะอยู่รอบๆแมปนี่แหละครับ แต่ที่หายากหน่อยก็จะเป็นตะโขง เพราะว่ามันอยู่พื้นที่ ลุ่มน้ำนะครับ แล้วก็หมีป่าจะอยู่โซนเกาะ ซึ่งโซนเกาะเนี่ย กับโซนลุ่มน้ำเนี่ย ต้องเป็น คนที่มีเรือแล้วเท่านั้นถึงจะไปได้นะ ถ้าใครยังเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับหรือเป็นมือใหม่เนี่ยก็ยังไปโซนเกาะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องหาเรือก่อน ซึ่งหลายคนมาบ่นกับผมเยอะมากเลยว่าพี่ใบพัดเรือผมยังไม่ได้เลย ผมจะไปเอาที่ไหนดี ผมเคยทำคลิปตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่ปรับอะครับจนตอนนี้มันปรับแล้วก็ยังออกยากอยู่ดีนะ หลายคนบอกผมไม่สนผมไม่รอคำตอบพี่แล้วครับผมเติมเสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบทำคลิปช้าไปอะไรแบบนี้นะ ในช่วงที่เรา ทำ quest ต่างๆนะครับมันก็จะมีอีเวนท์ที่ แทรกสอดเข้ามาตามกิจกรรมต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา ทำ quest เกี่ยวกับน้องกวางเสร็จเนี่ย มันก็จะให้เราไปหากวาง สีต่างอะสีแปลกอะครับ ที่ map พิเศษที่มันจะปรากฏใน map นี้เท่านั้นนะครับในอีเวนต์นี้เท่านั้น หมาป่าก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นหมาตามหาหมาป่าสีเลือดนะครับ ซึ่ง ไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวเผื่อใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะ อันนี้ก็ spoil ไปเยอะแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ การไปตามหาสุนัขจิ้งจอกสีเลือดมั้งใช่ไหม หมูป่าแปลกๆนะครับ หมีที่อยู่ใกล้ตัวจนเรามองไม่เห็นจนเราไม่คาดคิดว่ามันจะอยู่ใกล้ตัวเราเกินไป เอ๊ะยังไงนะ แล้วก็ พาเจอราร์ด ไปทำตามฝันครับ คนเรามีความฝันและเจอราร์ดก็มีความฝันเหมือนกันเขา ต้องการที่จะ ออกไปต่อสู้กับตะโขงเพราะว่ามันเป็นความฝันอันสูงสุดของเขา แล้ว เขาก็ได้ทำ สำเร็จถ้าเราทำสำเร็จเช่นเดียวกัน <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราอยากให้เจอราร์ดทำตามฝันสำเร็จก็คือผมก็คงต้องเล่นไปถึงตะโขง ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ ถามว่า ทำกิจกรรมนี้บ่อยเบื่อหรือยัง มันประมาณ 60-40 ครับ เบื่อประมาณ 40 เล่นไปเหอะประมาณ 60 อ่ะ เพราะว่า เราเล่นไปเราก็จะได้ของอ่ะซึ่งเอาไว้เก็บไว้ใช้ในทำกิจกรรมอื่นๆได้ไง แต่จริงๆก็คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรครับ <laughs> มันไม่มีเวลาไง ก็วันนี้ช่วงนี้ผมเคลียร์ คลิป หลายๆเกมที่เคยเล่นค้างไว้ ตอนนี้เหลือ ROV กับ Mobile Legends ที่ยังไม่ได้ทำคลิปเลยแต่ว่าอัดไว้เยอะอัดไว้นานมากๆแล้วอะ น่าจะปรับใหม่ไปนานแล้วด้วยอะ เต้า <laughs> คุณต้าเหมียวน่าจะรอแบบรอพี่ เล่นไปตั้งแต่ ปีที่แล้วพี่ยังไม่เอามาลงเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเคมาพูดถึงเรื่อง quest หลักอันแรกกันก่อนแล้วกันนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมล่าสัตว์นี้ก็คือเป็นกิจกรรมการล่า กวางนะครับมันจะมีให้เรา เอา หอกนะครับไป craft รวมกับสารขัดสีชมพูเพื่อที่จะเอาหอก แหลมนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ล่าสัตว์อยู่นะครับ กิจกรรมนี้นะครับต้องใช้อาวุธที่ใช้ ที่ไป craft มาในพื้นที่ล่านะ มาจัดการสัตว์เท่านั้นนะครับแล้วก็ จริงๆผมจะบอกว่าไม่ควรเอาหมามา แต่ด้วยความที่มันเป็นแค่กวางกับสุนัขจิ้งจอกอะผมก็เลยคิดว่า มันตุบเดียวอะมันก็ตายแล้วไงหมามันไม่ทันกัดอะมันก็ น่าจะได้อยู่นะครับอย่างเมื่อกี้เห็นแบบผมเอาหอกฟาดไปทีเดียวน้องหมาป่าก็ตุยแล้วอะ แล้วก็ไปเก็บ ซากของน้องหมาป่าได้นะครับ หรือน้องกวางได้ ชิ้นส่วนของสัตว์ ที่ช่วงแรกเราสามารถเก็บได้เนี่ยก็จะมีเขากวางนะครับกับ เศษขนของน้องหมาป่า นะ ซึ่งเราเอาไปเติมให้กับ อิซาเบลได้นะครับอิซาเบลก็คือผู้หญิงที่อยู่ตรง พื้นที่ล่ามันมีผู้หญิงอยู่คนเดียวแหละ นะครับ ใน map ก็จะมี ใน map พื้นที่ล่าเนี่ยจะมีอิซาเบลนะที่รอรับของจากเราก็คือพวกเศษซากของสัตว์ต่างๆเขากวางขน น้องหมาป่าอันนี้ตามรอยนะครับ quest เสร็จ quest ตามรอยแล้วโอเคเนี่ยมันจะมี quest อย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องกดเข้าไปดูบ่อยๆว่ามันมี quest อะไรให้เราทำบ้างนะ อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงชิ้นส่วนสัตว์ใช่ไหม ก็จะมีน้อง มีหาง สุนัขจิ้งจอกนะครับ แล้วก็จะมีเขี้ยวหมูป่า มี เล็บขบหมีนะครับ แล้วก็ หนังตะโขง สองอย่างหลังนี่คือได้ยาก และได้เฉพาะคนที่มีเรือเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ที่มันบอกว่า เราสำเร็จภารกิจ ตามรอย หรือลอบฆ่าเนี่ยก็คือเป็นการย่องไปตีทางด้านหลังนะ ส่วนสำรวจร่องรอยของสัตว์ ของกวางเนี่ยก็คือมันจะมีหยดเลือด ของกวางประมาณ3หยด3หยดนะครับ3จุดด้วย ซึ่งจะอยู่ด้านขวามือสุด นะครับของแมป ถ้า เข้าแมปแล้วเจอนั่นแสดงว่าให้เราไปสำรวจ3จุดนั้นแล้วก็กวางตัวพิเศษจะโผล่มานะครับให้เราจัดการก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกภารกิจหนึ่ง แล้วก็มีอะไรนะใส่เขากวางไป ในที่อิซาเบลยืนใกล้ๆอ่ะ10 อันมั้งนะครับ นี่แล้วก็ใช้หอกจัดการน้องกวาง โอเค ก็จะประมาณนี้พอเราทำภารกิจหลักนะครับทั้ง5อันเสร็จเนี่ย ก็จะปลดล็อกภารกิจ พิเศษให้เรานะครับนั่นก็คือออกล่าน้องกวาง ต่างสีนั่นเองซึ่งก็จะเปิดแมปใหม่ให้กับเรานะ อันนี้ก็คือความรู้ที่ผมได้มา จากการเล่นทั้งหมด 4-5 รอบนะครับกับกิจกรรมนี้ อ๋อแล้วก็ทริคนะครับ เราอยากรู้ว่าสัตว์ชนิดไหนที่เราสามารถได้ชิ้นส่วนเนี่ยก็ให้ดูในแมปกลมๆในเรดาร์ครับ ถ้าเป็นจุดแดงและมีสีเหลืองวงรอบนั่นแสดงว่าเป็นสัตว์ที่เราสามารถ เอาไปเติมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ แต่ผมไม่สามารถเอาไปได้เพราะว่าอะไรหนึ่งผมเอาหมามาด้วยหมากัดงับเดียวก็คือเรียบร้อยครับ ก็คือไม่สามารถเอาชิ้นส่วนนั้นไปได้ แต่ถ้าเราใช้อย่างเงี้ย เห็นปะพอหมากัด หรือเราใช้อาวุธที่ไม่ได้คราฟใน พื้นที่ล่ามาจัดการก็คืออดได้ชิ้นส่วนนั้นทันทีนะครับ มีคำถามอะไรอีกไหมในคลิปที่แล้ว จริงๆช่วงนี้ตอบช้านะผมตอบช้ามาก ใช่เพราะว่างานเยอะมาก อันนี้คือเล่นเสร็จแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ลงเลยนะครับอาจจะดึกหน่อย ก็น่าจะลง หลัง2 ทุ่มไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยถ้าแบบไม่ได้ลงตามเวลานะ วันนี้ก็เคลียร์คลิป The Battle Cast ไปก็ ครบทุกอันแล้ว ไว้เดี๋ยวหาเกมใหม่ๆมาเล่นกันดีกว่าครับ <laughs> เกมใหม่ของผมอาจจะเป็นเกมเก่าของคุณก็ได้นะ ดังนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ผมชอบเล่นผมชอบเล่น แนวเกมเก่าๆมากกว่า โอเคปลดล็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับกวาง quest กวางก็คือ ให้เราเนี่ย ไปพื้นที่ อ๋อลืมบอกไปนิดนึง หนังสัตว์ที่ฟอกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสัตว์ธรรมดานะครับหนังสัตว์ โซน เหนือ เขาเรียกอะไรโซนหิมะ มันจะหนากว่าปกตินะแล้วก็หนังสัตว์ที่ติดเชื้อสามารถเอามาเติมเพื่อ แลกเก็บเลเวลได้นะครับที่นี่ โอเคครับ ก็ไปพื้นที่พิเศษนะครับที่จะปรากฏในอีเวนต์นี้เท่านั้น จะมีกวางอยู่แล้วก็จะมีพวกพานเถื่อนอยู่ด้วยนะครับ ไปตามลูกศรทุกคน นี่พานเถื่อนสินะ แต่ว่าเกิดอะไรกับเขาบ้างไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเลือดสาดเลยนะเห็นไหม ดังนั้นเราต้องตามรอยไปครับว่า มันเกิดจากอะไร ใครเป็นคนทำและเขาทำทำไม นะครับ นี่ อันนี้คือเจ้าอ้วนฉุที่อยู่ตามหนองน้ำนะ อยู่ที่ป่าหนองน้ำแต่มาปรากฏที่นี่ แล้วตัวอะไรเป็นคนฆ่า หรือใครหรือแก๊งไหนเป็นคนฆ่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปตามหาสาเหตุนะครับ นี่ โอเค ทีนี้ quest นะครับ บอกให้เรา ไปซ่อนตัวในพุ่มหญ้า แต่ก่อนไปเราขอ <laughs> ฟาร์มขอโดของก่อน นี่ แล้วก็จะมีอีเวนต์พิเศษโผล่มาครับ นี่คือกวางที่เรา ต้องจัดการนะครับ เอาเขาไปให้กับ อิซาเบลนะ เห็นไหม ก็จะมีพรานเถื่อนมาออกล่าครับ ช่วงนี้เป็นช่วงล่าสัตว์นะเนาะ เฮ้ย มีเขารู้ตัวแล้วว่าเราอยู่ในนี้ ต้องจัดการครับ ก็พยายาม ก็สู้ตามปกติทุกคนไม่ยากมากครับ พยายามฮิวเลือดให้ทันพอ ผมว่าเกมนี้มันดีอย่างตรงที่เวลาฮิวเลือดแล้วเลือดมันเด้งไวอะ ถ้าเป็นเกมกิมโซเลือดมันเด้งช้ามาก เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อาหารที่มันแบบเด้งไวอะ พูดถึงกิมโซเล่นถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> เลเวล100แล้วก็เลิกเล่นไปเลย แต่ยังมีอยู่นะ ไว้วันดีคืนดีเมื่อไหร่ครับ ถ้ามีคนเรียกร้องเยอะๆก็อาจจะกลับมาทำ แต่ไม่รู้จะเล่นถึงไหนไม่รู้นะ <laughs> เอ้ย เรียบร้อยครับ จัดการกวางเสร็จก็เดี๋ยวเรากลับไปที่พื้นที่ล่าครับ เห็นป่ะ quest บอกว่าให้ไปยังพื้นที่ล่า เพราะว่าเราทำ quest สำเร็จแล้วนะ ก็ถ้าพรุ่งนี้ เล่นเกมนี้ ก็อาจจะไปทำ quest ต่อไป ก็คือน้องหมาป่า หรือไม่ก็อาจจะไปทำอย่างอื่นนะครับ เมื่อวานปล้นบ้านใช่ไหมลืมบอกไปเลยว่า ผมโดนปล้นบ้านนะครับ เมื่อเช้าผมโดนปล้นบ้านในเกมนะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้ครับ ของที่มันเอาไปก็คือของที่อยู่ข้างหน้า หอกอ่ะ 5 อันมันเอาไปหมดเลยครับ แล้วก็ชุดใกล้พังแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปปล้นบ้านกลับ เพราะว่ามันไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้นะ โอเคทุกคนคลิปนี้นะ <laughs> ทำไมมันมีเบิ้ลวะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนอ๋ออย่าลืมไปตกปลานะครับเอาสารขาดกันเดี๋ยวผม มาเล่นข้างนอกได้ไม่เป็นไรนะก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ ไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ โอเคทำไมมันขยับยากจัง
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวบอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง